พ่อบ้านราชาปีศาจ522เฮ้อผู้อาวุโสกุหลงทั้งห้าแม้ว่าพวกเจ้าจะมีชื่อเสียงระบือไกล แต่สุดท้ายแล้วก็เป็นเพียงยอดฝีมือระดับไร้ตัวตนเท่านั้นไม่ได้แกร่งกว่าเราเท่าไหร่นัก แต่จะได้คืบเอาศอกไปหน่อยเลย อย่าทำตัวไร้เหตุผล ไม่ให้อภัยกันเลย ไม่อย่างนั้นพวกเราคงพินาศไปด้วยกัน พวกเจ้าเองก็คงจะไม่เป็นสุขกันนัก หืมเออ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 เช่นนั้นพวกเราก็อยากเห็นเช่นกัน ว่าพวกเจ้าทั้งสามจะทำให้ชีวิตพวกข้าไม่เป็นสุขได้อย่างไร <laughs> เอ้ยเจ้าหนู เจ้าและคนของเจ้าจงหลีกไปซะ อย่าได้เข้ามายุ่ง เออ ได้เลยขอรับ อืม เออพ่อบ้านเจือเกิดอะไรขึ้นกับผู้อาวุโสทั้งห้าคนนั่นกัน ใบหน้าดูเหี่ยวเฉาราวกับตั้งใจไม่ใช่อาการบาดเจ็บ <laughs> เจ้าพูดถูกต้องแล้ว พวกเขาฝึกวิชาสายหนึ่งในวิถีมาร เคล็ดวิชาความแห้งเหี่ยวและรุ่งเรือง ในชีวิตนี้มีทั้งเกียรติยศและความแห้งเหี่ยงเหี่ยว แห้งเหี่ยว แม้ดอกไม้เองก็บานแล้วโรยรา แล้วก็จะกลายเป็นดอกไม้สวยงามอีกครั้ง วัฏจักรแห่งสวรรค์ไม่อาจฝ่าฝืนทุกสิ่งในโลกล้วนต้องเบ่งบาน เบ่งบานและร่วงโรย หากเบ่งบานก็จะเต็มไปด้วยความเจริญก้าวหน้า หากแห้งเหี่ยวก็จะเต็มไปด้วยความตกต่ำ จากแห้งเหี่ยวกลายเป็นเบ่งบาน จากเบ่งบานกลายเป็นเหี่ยวเฉา ชายชราทั้งห้านี้ใช้อวัยวะทั้งห้ามาก่อตัวเป็นห้ารูปแบบ ก่อตัวเป็นวัฏจักรแห่งฟ้าดิน แต่ว่าวัฏจักรย่อมมีรุ่งเรืองและล้มเหลว เพื่อให้ตัวเองได้มีโอกาสเจริญรุ่งเรืองต่อไป พวกเขาจึงได้สละอวัยวะของตนเหลือเพียงอวัยวะเดียวเรียกได้ว่าใส่ไข่ทั้งหมดในตะกร้าใบเดียว หากร่วมมือกันก็จะไร้วันพ่ายแพ้ ดังนั้นเมื่อพวกเขาตั้งค่ายกล แห้งเหี่ยวและรุ่งเรือง ตราบใดพวกเขาไม่สิ้นเรี่ยวแรง ต่อให้ต่อสู้กับยอดฝีมือที่เก่งกว่าก็ยากที่จะเทียบเคียงพวกเขาได้ อีกอย่างแต่ละคนก็ตั้งชื่อตามอวัยวะที่เหลืออยู่ด้วย คนที่พูดได้คนนั้นเป็นเพราะเหลือลิ้นเอาไว้จึงชื่อผู้อาวุโสลิ้น แต่หน้าตาก็น่าเกลียดเกินไปอยู่ดี ถึงเคล็ดวิชาความเหี่ยวแห้งและรุ่งเรืองนั้นจะแข็งแกร่งแค่ไหน แต่เป็นข้า ข้าก็ไม่ฝึกหรอกนะ เฮ้ย เชอะ เออ เออพี่เจเวียเจ้าดูถูกเคล็ดวิชาความเหี่ยวแห้งและรุ่งเรืองเกินไปแล้วนะ นอกจากจะต้องมีความมุ่งมั่นจนทำให้สูญเสียความงาม เจ้าจะต้องมีห้าคนที่เข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันได้ด้วย ดังเช่นตอนนี้แม้ว่าทุกคนจะเหลืออวัยวะเดียวแต่ทุกคนก็ใช้มันร่วมกัน ไพ่ตายที่แท้จริงของพวกเขาก็คืออวัยวะเหล่านี้เมื่อใช้แล้วจะยากที่จะป้องกันนับว่าทรงพลังโดยแท้ แต่ตอนนี้ก็มีสามคนที่รนหาที่ตายวิ่งเข้าสู่ค่ายกลนี้ พวกเจ้าคอยดูความแข็งแกร่งของยอดฝีมือระดับไร้ตัวตนเอาไว้ให้ดีล่ะ เอ๊ะ ผู้อาวุโสกูหลง แม้พวกเจ้าจะมีชื่อเสียงมายาวนานแต่พวกเราเองก็ใช่ว่าจะอ่อนแอจำเป็นต้องให้เรื่องมันมาถึงขนาดนี้เลยเหรอ หากทำให้พวกเราจนตรอกแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรพวกเราก็ทำได้ทุกอย่างนะ ใช่แล้วใช่แล้วพวกเราน่ะโหดเหี้ยมจนพวกเรายังกลัวแม้กระทั่งตัวเองเลย <laughs> ดังคำกล่าวที่ว่าหมาเห่าไม่กัดและหมากัดก็ไม่เห่าสินะ <laughs> ตอนนี้ข้าเห็นพวกเจ้าทั้งสามคนส่งเสียงดังขนาดนี้ข้าเองก็โล่งใจ พ่อบ้านจั่ว ชายแก่คนนี้ร้ายกว่าเจ้าซะอีกปากคอเราะร้ายนัก <laughs> ปากคอเราะร้ายก็สมกับชื่อเขาแล้วนี่ <laughs> เอ้ยข้านะข้าได้แต่หยามไม่ได้ยังไงซะทุกคนก็เป็นยอดฝีมือระดับไร้ตัวตนแต่ไม่ไว้หน้ากันเช่นนี้มันมากเกินไปแล้วนะ หืม โอ้ หืม เออ นี่เดี๋ยวรอพลังทั้งหมดของพวกเขาเทียบกับตอนสู้กับข้านับว่าแข็งแกร่งหลายเท่านัก เหมือนลูกแมวน้อยพวกนี้จะตกอยู่ในอันตรายนะถึงได้ทุ่ม เสี่ยงสุดตัวเพื่อฝ่าฟันมันไปให้ได้นะ เออพวกเราโจมตี อืม อืม เขามีเพียงคนเดียวบุกเข้าไปเลย เอ๊ะพลังปราณแข็งแกร่งมาก ว้า ฮึเอะ เอ๋ หืม แม้แต่ยอดฝีมือระดับไร้ตัวตนทั้งสามก็ยังถูกเสียงคำรามกระแทกจนกระเด็นเลย แต่พวกเขาล้วนเป็น ระดับไร้ตัวตนถึงจะต่างชั้นกันแค่ไหนก็ไม่น่าต่างชั้นถึงขนาดนี้นี่นะ เฮ้ย อย่าเพิ่งรีบตะลึงไปแต่เท่านั้นยังไม่ทำอะไรมากมายเลยนะ เอ๊ะ เอ๊ะ อะไรนะ เฮ้ยสิ่งที่ยอดฝีมือระดับไร้ตัวตนต้องพึ่งพามากที่สุดคือพลังวิญญาณหากยังไม่เห็นพลังวิญญาณของเขาก็ยังนับไม่ได้ว่าหรือ ว่าลงมือหรอกนะ เสียงคำรามของผู้อาวุโสป่าเป็นเพียงพลังเวทที่เกิดจากการฝึกเคล็ดลับวิชาความ เหี่ยวแห้งและรุ่งเรืองจนถึงขั้นสูงสุดก็เท่านั้น เรียกว่าเสียงเวทสถานวิญญาณ จุดนี้ผู้อาวุโสที่เหลือทั้งสี่คนก็เช่นกันพวกเขาฝึกฝนทุกอวัยวะจนถึงขีดสุด อืม เมื่อทั้งห้าร่วมมือกันเต็ม หรือเติมเต็มซึ่งกันและกันก็จะอยู่ยั่งยืนยงยืน ตลอดไป จะสมบูรณ์แบบและไม่มีวันแพ้ นี่แหละความแข็งแกร่งของนิกายโมเซอร์พลังของผู้อาวุโสผู้พิทักษ์จักรวรรดิผู้อาวุโสกูหลงทั้งห้า เอ๊ะพ่อบ้านจัวที่บอกว่าพวกเขาเป็นผู้อาวุโสผู้พิทักษ์จักรวรรดินั้นหมายความว่ายังไง ผู้คุ้มกันของนิกายโมเซอร์คือผู้อาวุโสผู้พิทักษ์ เดิมทีทั้งห้าคนเข้าร่วมนิกายในฐานะผู้เลื่อมใสแต่ถ้าหากอยากเป็นผู้คุ้มกันนิกายก็ต้องรับตำแหน่งผู้อาวุโส มีข่าวลือว่าผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของนิกายโมเซอร์มีผู้คนเคารพมากมายศิษย์ทุกคนล้วนบูชาเป็นผู้อาวุโสที่สุดในนิกายมีกระทั่ง พลังที่ปลดจักรพรรดิลงจากบัลลังก์ได้ จบแล้วนะครับสำหรับตอน 522 อ่านผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟัง ขอขอบคุณมากนะครับ